ตัวนี้เป็นเจ้า hitachi ตัวนี้บอร์ดสีน้ำตาล อาการเสีย คือทุกอย่าง ทำงาน ตัวนี้ก็ ทำงานหมดครบ เกิดจากที่ว่า ตัวนี้มันเสียครับ นี่ พอดีเพื่อนช่างส่งซ่อมก็ ตัวนี้มันคุมชุดนี้ ตัวนี้คุมชุดนี้ครับเนี่ย คือ ส่วนใหญ่ก็เนี่ย เหมือนไอซีไดเรานี่เนี่ย ที่ผมเคยเปลี่ยนก็ประมาณตัวนี้นะ ชุดนี้ทำงาน ตอนนี้ทุกอย่างอะชุดนี้ไฟ 15 โวลต์มี 14.1 ตัวนี้ 5 โวลต์ ตัวนี้มันจะมีอยู่ 3.3 นะแถวนี้แต่ มันไม่ออกมันเหมือนมันช็อตอยู่ ตัวนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอีก ฝั่งนี้จะเป็นคุมพวก เซ็นเซอร์สั่งงานพวกตระกูลพัดลม เนี่ยชุดเนี้ย ชุดนี้ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ ให้เราสังเกตแต่ถ้าเรา อาการทุกอย่างไฟมาครบทุกจุด 12 โวลต์ 5 โวลต์ 12 โวลต์มันจะมี 12 โวลต์ตรงนี้อีก ตัวนี้ก็จะเป็น 5 โวลต์แถวเนี้ย และ ส่วนใหญ่ ที่มันเสียบ่อยให้ตรวจเช็คตัวนี้ด้วย สีตัวนี้มดชอบ ไม่รู้ตู้เย็นกับมดของชอบจัง และหม้อแปลง ช็อตรอบถ้าอาการ ตรงนี้ช็อต หม้อแปลงให้สังเกตดูหม้อแปลง ถ้า switching พังหม้อแปลงพัง ถ้า switching ไม่พังหม้อแปลงไม่พัง แต่ตัวนี้อาจจะแค่ตัวนี้เสียตัวเดียว อาการกรณีที่ว่า ระเบิดมา ถ้าตัวนี้ระเบิดมา ตัวนี้พัง เพราะไฟกระชาก มันเป็นออกจากขาหม้อแปลง นี่มันจะออกขาหม้อแปลงคนละทอด